ก็แค่อยากรู้ทั้งหมดใจเธอจะฝืนรักฉันไปทำไม ให้มันลำบาก
Yeah.
ไม่ได้บังคับให้เธอทำเพื่อฉัน ไม่ได้บังคับให้เธอต้องรักกัน ไม่ได้บังคับให้เธอต้องเลือกฉัน มีใครฝืนได้บ้างไหมเรื่องหัวใจ
และฉันก็เห็นอยู่ ทั้งรู้ก็ทนอยู่ ว่าเขาก็ทำเธอให้หวั่นไหว และฉันก็รู้สึกลึกๆเธอมีใจ แววตาคนเราไม่โกหกใคร
ฉันยังเป็นคน นั้น ของเธอไหม หรือเธอไม่มีแล้วเยื่อใย
ฉันยังเป็นคน นั้นของเธอใช่ไหม หรือในวันนี้เธอรักใคร ก็แค่อยากรู้ทั้งหมดใจเธอจะฝืนรักฉันไปทำไม ให้มันลำบาก
โอ้
ที่อยากจะไปก็เชิญจะไม่รั้ง แค่อยากให้เธอได้ทำตามหัวใจ
ไม่อยากเป็นใครที่มาทวงเธอไว้ ไม่ต้องเกรงใจฉันพร้อมให้เธอไป
และฉันก็เห็นอยู่ ถึงรู้ก็ทนอยู่ ว่าเขาก็ทำเธอให้หวั่นไหว
และฉันก็รู้สึก ลึกๆเธอมีใจ
แววตาคนเราไม่โกหกใคร ฉันยังเป็นคน นั้นของเธอไหม หรือเธอไม่มีแล้วเยื่อใย
ฉันยังเป็นคน นั้นของเธอใช่ไหม หรือในวันนี้เธอรักใคร
ก็แค่อยา กรู้ทั้งหมดใจเธอจะฝืนรักฉันไปทำไม
ให้มันลำ
ไม่รู้เธอและเขาคิดกันเลยกันแค่ไหน ไม่รู้เธอและเขาคิดไปไกลกันเท่าไหร่
เพราะในวันนี้
ฉัน
ไม่แน่ใจ
ว่าเธอจะยังรัก
คนนั้นของเธอใช่ไหม
หรือเธอไม่มีแล้วเยื่อใย เธอยังรักกันบ้างไหม หรือในวันนี้เธอรักใคร ก็แค่อยากรู้ทั้งหมดใจเธอจะฝืนรักฉันเพื่ออะไร
ให้เสียเวลา
ให้มันลำบาก
Oh, baby.
อรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ต้อนรับขมคอ
ขมคอ ฟังแล้วก็ขมขม
เพลงแบบขมมากเลยอ่ะ
มากล่อมเราแต่เช้าเลยประสานได้ลงตัวมากฮะ
ค่ะ
บางคนก็นั่งอยู่ตรงโซฟาบางมันไม่อยู่ปากซอยเลย
เดี๋ยวว่าจะเข้าท่อนตัวเองไม่ทัน
ซิ่งมอไซค์เข้ามาค่อยๆร้องค่อยๆร้องเพลงฉันยัง
ให้แนะ แนะนำตัวสักนิดหนึ่งไหมฮะครับผม
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับเบนซ์ขมคอนะครับ
ค่ะ
มุกขมคอค่ะ
สวัสดีค่ะเมย์ขมคอค่ะ
เออทั้งสามคนนี้เขาเป็น
ครับ
ผู้ชนะการประกวดจากรายการรายการหนึ่ง
อ่า
ตอนที่รู้ว่าเราชนะรู้สึกยังไงคะ
ตื่นเต้นมาก
ใช่เราทุ่มเทเราเหนื่อยกันมามากเลย
อืมอืม
คือการประกวดมันยาวนานมากอะไรเงี้ยครับพอวันที่ประกาศว่าเราได้นี่แบบเหมือนเหมือนปลดทุกอย่าง
เหมือนปลดทุกอย่างอะค่ะเหมือนยกภูเขาออกจากอกแล้วมันรู้สึกว่าหายเหนื่อยอะค่ะที่ทำมามันคุ้มค่า
อันนี้อยากรู้มากเลยว่าทำไมถึงชื่อวงขมคอ
เออเราก็อยากรู้เหมือนกันเราฟังแล้วเราก็ขมด้วยเลย
ผมได้กลิ่นแบบ
อะไร
กลิ่นที่มันมันรุนแรงมากอ่ะมันก็เลยแบบโอ้เหม็นไปถึงขม
คุณอมอะไรแล้วขมคอเต๋อถามคุณหน่อย
ผมน่าจะได้มาจากอย่างอื่นนะพี่
ตอนตั้งเราก็ไม่คิดว่าเราจะมาไกลประมาณนี้
ใช่คือถ้าเรารู้ว่าเราจะต้องได้แชมป์เราคงตั้งชื่อให้ดูดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือตอนนั้นที่ตั้งกันนะแบบคุยกับพี่เบนก็คุยกันสามคนเนี่ยแหละก็แบบ
ค่ะ
มันเป็นชื่อที่เราแบบพอจะเขียนไปสมัครว่าเราจะตั้งชื่อทีมว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขมคอไหมทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าเฮ้ย
อืม
เออ
ชอบชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
นึกว่าเขียนชื่อวงแบบว่าเขียนชื่อวงอะไรดีแปด ไม่รู้ดิขมคอเอาผมชื่อนี้แล้วกันไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
เออแล้ว
แต่นี่แต่นี่ขอบอกว่านี่ฟังเสียงแล้วรู้สึกคุ้นมากเลย ใช่ไหม
คนนี้ใช่ไหม
นี่
คุณเบนซ์ใช่
คุณเบนซ์
นี่นี่
ไหมฮะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออฟังแล้วคุ้นมากเบนซ์ร้องให้พี่ๆและคุณผู้ชมฟังสิว่าเพลงที่คุณกล่อมร้องให้พี่น้องชาวไทยฟังทุกวัน คือเพลงอะไร
ขอท่าด้วยนะ
sample เลย
ได้เลยครับ
อ่ะ
อ่ะ
feeling
ฟังนะฟังดีๆนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวลองสิ
และลองลองลองดูซิว่าเขามาจากรายการไหน
แปดโมงตอนเช้า ทุกวันต้องตื่นมาคุย
เขาเป็นคนร้องเหรอ
ทำไมต้องมีท่าเต้นด้วยอ่ะ
เป็นเสียงเป็นเสียงน้อง
เป็นเจ้าของเสียง
เอาไม่ไม่ไม่ฟังอีกรอบฟังอีกรอบฟัง
เอง
ขอขอท่าเต้นชัดๆได้ไหมฮะเมื่อกี้ตอนที่ซ้อมกันนี่เต้นชัดมากคือเต้นตื่นลงไปถึงถึงพื้นเลยอ่ะ
ฟังอีกรอบ เออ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 ใช่ใช่ เออเออ
แปดโมงตอนเช้า ทุกวันต้องตื่นมาคุย
โอ้ย
โอ๊ยตายแล้ว
เออนี่นี่เขาเป็น
เราเพิ่งรู้
sister นะอยู่รู้
เออเอออยู่มาตั้งนานไม่เคยรู้เลยเออ
โอ้ยเต็มที่มาก
ขยี้ลงไปถึงพื้น
นี่เราฟังเสียงคุณทุกเช้าแล้วเราก็มีความสุขนะ
ใช่ครับขอบคุณครับ
ขอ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 ชื่นชมเพราะว่ารายการของเราเนี่ยมาสามปีแล้วมั้ง
อืม
เออคือตื่นมาตอนเช้าปีที่ผ่านมาฟังเสียงคุณแล้วมันก็ตื่นจริงๆมันตื่นจริงๆ
พวกเราพวกเราก็ชอบล้อล้อเพลงนี้เล่นตลอดเหมือนกัน
ตื่นมาคุยจริงๆ
เออ
เอออยากให้พี่ๆทั้งสามคนฝากผลงานของตัวเองหน่อยค่ะสำหรับเพลงฉันยังค่ะ
ครับก็ฝากนะครับผลงานถึงแฟนคลับแล้วก็คนดูทางบ้านทุกคนนะครับว่าตอนนี้เราสามคนมีผลงานของตัวเองแล้วเป็น
อืม
ใช่แล
ซิงเกิลแรกของพวก้เรานะครับชื่อเพลงว่า
วใช่ค่ะ ฉันยังค่ะ
ฉันยังนะครับก็ตอนนี้สามารถหาฟังได้ทุกทุกแอปพลิเคชันเลยนะ
ค่ะ
ใช่แล้วในไอจูนในจุก
ครับ iTunes ใน JOOX นะครับ
อืม
ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะเสียงเพราะมากเลยขอบคุณมากๆที่ตื่น
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
มารายการเรา
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ